จากสิบพี่ก็ให้สิบจากร้อยพี่ก็ให้ร้อยสำหรับสำหรับน้องทีมงานของมิตรเมืองไทยนะคะ ที่จะตัดสินใจเนี่ยพี่ก็ศึกษาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนในในรีวิวกับการที่เรามาดำเนินการตรงนี้ก็คือตรงกันทุกอย่าง อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามั่นใจ แล้วก็บริษัทเองก็มีความน่าเชื่อถือเยอะ เห็นรีวิว เห็นในการที่ว่าขั้นตอนในการขายฝากไม่ต้องยุ่งยากไม่อะไรประมาณเนี้ย คืออย่างน้อยคุณสมบัติที่เขากล่าวมาเนี่ยคือมันเป็นความประสงค์ของพี่ แต่ในก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยพี่ก็ศึกษาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก่อนที่จะโทรหา น้องเจ้าหน้าที่ของมิตรเมืองไทย คือสอบถามรายละเอียดว่าอ๋อรายละเอียดที่ดูเนี่ยมันตรงไหมมันตรงกับที่คลิปเราดูไหมมันตรงกับเอ่อรีวิวที่ เขาเคยแบบ ทำมาในแต่ละเคสหรือเปล่าน้องก็ให้ข้อมูลแบบว่าโอเคถูกต้องว่าเออเนี่ยนะไม่มีไม่มีคนค้ำไม่ต้องเช็คบูโรไม่ต้องอะไรเลย เพียงแต่ว่าเรามีสินทรัพย์แล้วเราต้องการเหมือนเป็นเงินทุนหมุนเวียนเนาะเออแล้วจุดประสงค์พี่ก็เอาไปหมุนเวียนคือไปปลูกไปซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยอะไรประมาณเนี้ยในในรีวิวกับการที่เรามา เรามาดำเนินการตรงนี้ก็คือตรงกันทุกอย่าง แล้วก็บริษัทเองก็มีความน่าเชื่อถือเยอะ มั่นใจค่ะ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามั่นใจน้องก็ให้ข้อมูลได้ชัดเจน แล้วก็เรากระจ่างอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม สร้างความเชื่อมั่นให้กับเรา เพราะฉะนั้นนะพี่ก็จากสิบพี่ก็ให้สิบจากร้อยพี่ก็ให้ร้อยสำหรับสำหรับน้องทีมงานของมิตรเมืองไทยนะคะ คือพี่ก็ถามชัดเจนน้องก็ให้ข้อมูลชัดเจน ไม่ได้แบบว่ามีเอะอะหรือว่าอะไรทำให้พี่ได้เอะใจว่าเออนู่นนี่นั่นไม่ไม่ไม่ปฏิบัติตามเหมือนรถที่เคยรีวิวอะไรประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมิตรเมืองไทยมากๆเลยค่ะ